สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมจะมาเอิมนะครับคุณผู้ชมทำคลิปตลกกันนะครับ เดี๋ยวเราลืมดูจากกันรูปภาพแล้ว รูปภาพนี้ก็น่าจะตลกนะครับเชียวละเวลาเวลาปะตะกะตะกะตะกะทุกคนช่วยไปอยู่กับผม ผมรักคุณนะครับ แต่ผมเกลียดคุณ ไอ้คาด ตรงนี้ก็ไม่มีอะไร ตรงนี้ก็ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร สวัสดีครับ เริ่มเลยครับ คลิปต่อไปก็อย่าขำกันนะครับ ผู้ชมผมขำมันอย่างเงี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู เนี่ยอย่างเงี้ย เดี๋ยว ดูนะครับคุณผู้ชมนี่ นี่ครับ เดี๋ยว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 มันเป็นอย่างเงี้ย ดูคุณผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ตึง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